อะไรนะคะ สวัสดีค่ะ
ดีครับ
ก่อนอื่นนะคะรบกวนอาจารย์ช่วยแนะนำตัวสักเล็กน้อยนะคะ คือบอกชื่อนามสกุลนะคะ สังกัดแล้วก็หลักสูตรที่อาจารย์ได้สังกัดค่ะ
ครับ ก็อาจารย์ ผู้ช่วยศาสตราจารย์เอกศรีเชลียงนะครับ อยู่หลักสูตรสารสนเทศศาสตร์ครับ
ค่ะ แล้วอาจารย์ได้รับทุนวิจัยจากทางคณะหรือทางมหาวิทยาลัยคะ
เอ่อ จริงๆอาจารย์มีทุนหลายชนิดนะครับ ก็คือ ทุนที่ที่ได้รับล่าสุดเนี่ยก็จะเป็นที่ได้รับ การสนับสนุนงบประมาณจากทางมหาวิทยาลัย
ค่ะ งานวิจัยที่อาจารย์ได้ทำคืออะไรคะ แล้วทำไมอาจารย์ถึงได้สนใจเกี่ยวกับหัวข้อการทำงานวิจัยนี้คะ
อ๋อ เรื่องที่ทำที่ได้รับอนุมัติให้ทำคราวนี้นะครับ เป็นเรื่องเกี่ยวกับการเผยแพร่สารสนเทศเรื่องเศรษฐกิจพอเพียง ขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในภาคกลาง นะครับ มูลเหตุของความสนใจก็คือในระยะ สี่ห้า ปีเนี้ย มันมีการ แนวคิดในเรื่องของเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยค่อนข้างเผยแพร่ค่อนข้างมากในในในประเทศไทยเรา นะครับ ก็เลยอยากจะรู้ว่า อยากจะทราบว่าไอ้บทบาทหนึ่งของหน่วยงานราชการไทยก็คือองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเนี่ย เขาได้ปฏิบัติภารกิจนี้แก่ชุมชนแก่ประชาชนในพื้นที่อย่างไรบ้าง อันนี้ก็ก็เลยทำให้เกิดสนใจขึ้นมาว่าอยากจะศึกษาว่าสภาพมันเป็นยังไงบ้าง
ค่ะ แล้วเป็นงานวิจัยที่น่าสนใจมากๆเลยนะคะ แล้วอาจารย์มีการวางแผน มีวิธีดำเนินงานนะคะในการทำวิจัยนี้อย่างไรบ้างคะ รบกวนอาจารย์ช่วยอธิบายขั้นตอนการทำวิจัยของอาจารย์ค่ะ
ครับ เมื่อได้รับอนุมัติมาแล้วนะครับ ให้ทำงานวิจัยชิ้นนี้เนี่ย ก็ต้องนึกถึงกระบวนการในการทำวิจัยว่าเราจะทำกระบวนการอะไรต่อไป กระบวนการแรกก็อาจจะต้องไป รวบรวมนะครับ ที่เขาเรียกว่า review literature ก็คือรวบรวมหรือทบทวนวรรณกรรมที่เกี่ยวข้องว่ามันมีวรรณกรรมอะไรที่เกี่ยวข้องกับเรื่องพวกนี้บ้างนะประเด็นหลักๆก็อาจจะเป็นเรื่องของสามเรื่องใหญ่ๆด้วยกันคือหนึ่ง ในเรื่องของกระบวนการในการเผยแพร่สารสนเทศนะครับ เรื่องที่สองก็คือในเรื่องของเศรษฐกิจพอเพียงนะ เรื่องที่สามก็คือเรื่องขององค์กรบทบาทหน้าที่ขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นว่ามีบทบาทหน้าที่อะไรบ้าง เราก็เอาสามส่วนเนี้ยมาบูรณาการนะ เสร็จแล้วเราก็เนื่องจากเราสโคปพื้นที่ว่าให้อยู่ในเฉพาะภาคกลาง เราก็ต้องไปดูว่าองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในภาคกลางมีเท่าไหร่ นะครับ เราก็ไปสุ่มตัวอย่างมา นะครับว่าการสุ่มตัวอย่างก็สุ่มอย่างมีเหตุมีผลทางเชิงวิชาการนะครับ สุ่มมาเสร็จเรียบร้อย นะครับอ่านั่นก็คือกลุ่มตัวอย่าง เอ่อเครื่องมือที่ใช้ในการวิจัยครั้งนี้มันเป็น แบบสอบถาม นะครับ แล้วก็อาจจะมีแบบสัมภาษณ์อีกชุดหนึ่ง นะครับ เสร็จแล้วเราก็พอได้ข้อมูลเสร็จแล้วเราก็มาคัดเลือกแบบสอบถามหรือผลที่ได้จากการเก็บรวบรวมข้อมูล ได้เสร็จแล้วก็เราก็เข้าขบวนการเช่นเอาเข้าในโปรแกรมที่ให้สามารถคำนวณตัวเลขในตรรกะที่เราต้องการได้ว่าเราต้องการทดสอบเรื่องอะไรเราก็คำนวณไปตามเรื่องนั้นนะครับ อันนี้ก็คือภาพคร่าวๆ เสร็จแล้วพอเสร็จปุ๊บเราก็สรุปเนื้อหา แล้วก็ นำเสนอว่ามันควรจะมีข้อเสนอแนะอย่างไรในการทำวิจัยครั้งนี้นะครับ ว่าอบทควรจะต้องปรับพฤติกรรมปรับบทปรับบทบาทในเรื่องของที่เกี่ยวข้องกับการเผยแพร่แนวคิดเรื่องนี้ให้กับประชาชนอย่างไร อันนี้ก็จะเป็นภาพรวมๆของเรื่องนี้ครับ
แล้วผลการทำงานวิจัยตรงตามเป้าหมายที่อาจารย์ได้ตั้งไว้ไหมคะ
อืมผลนะครับอาจจะมีผิดความคาดหมายไปบ้างนะครับในหลายหลายหลาย ตัวแปรเหมือนกัน อย่างเช่นเรื่องง่ายๆก็คือ โดยภาพรวมเนี่ยไม่ไม่ผิดตามที่ที่ตั้งสมมติฐานเอาไว้ คือสมมติฐานของงานวิจัยครั้งนี้เราตั้งเอาไว้ว่ามันน่าจะอบทเนี่ยน่าจะค่อนข้างทำ บทบาททางด้านนี้น้อย ซึ่งผลการวิจัยก็พบอย่างนั้นจริงๆนะครับ แต่เมื่อมีบางตัวแปรที่ผิดความคาดหมาย เช่นตัวแปรในเรื่องของ ประเภทขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น นะครับ ปรากฏว่างานวิจัยพบว่า องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเนี่ยซึ่ง ในความรู้สึก ในความคาดคะเนเนี่ยมันน่าจะมีบทบาททางด้านนี้น้อยกว่าอีกประเภทหนึ่ง อย่างเช่น ของเทศบาลเนี่ย มันดูว่าจะมีความพร้อมทั้งคนทั้งงบประมาณ นะมากกว่าอบตองค์การบริหารส่วนเอ่อองค์การบริหารส่วนตำบล แต่การวิจัยกลับมันตลปัด กลับไปบอกว่า อบตเนี่ยทำบทบาทในเรื่องการเผยแพร่เรื่องเศรษฐกิจพอเพียงกับชุมชนเนี่ยมากกว่าเทศบาลอีกเออนั่นนี่ก็เป็นเรื่องเหนือความคาดหมายทั้งทั้งที่ ถ้าเราดูตามเนื้อผ้าทั่วไปเราก็จินตนาการว่าเอ้ยเทศบาลน่าจะทำมากกว่า อันนี้ก็ โดยสรุปก็คือมีทั้งที่ส่วนใหญ่ก็เป็นไปตามที่คาดหมายเอาไว้ นะครับ ส่วนมีบางบางประเด็นที่อาจจะ ไม่เป็นไปตามที่คาดหมายก็มีบ้างนะครับ
แล้วอาจารย์ได้นำผลการทำงานวิจัยมาประยุกต์ใช้ในการเรียนการสอนอย่างไรบ้างคะ
อืม เอ่องานวิจัยเนี่ยเนื่องจากว่าจริงๆแล้วเนี่ยในหลักสูตรสารสนเทศน่ะมันมีวิชาหนึ่ง เอ่อชื่อชื่อว่าการเผยแพร่สารสนเทศด้วยเทคโนโลยีสารสนเทศ นะฮะเพราะฉะนั้น จริงๆแล้วงานวิจัยคราวนี้ไปศึกษารูปแบบในการเผยแพร่สารสนเทศของ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นว่าเขาเผยแพร่อย่างไร ก็ปรากฏว่าหลากหลายวิธีนะครับมีทั้งใน เป็นด้วยระบบแมนนวลบ้าง เป็นด้วยระบบอิเล็กทรอนิกส์บ้าง หรืออาจจะสมัยใหม่ก็คืออาจจะมีสื่อสมัยใหม่บ้าง นะครับ ก็มีมีหลากหลาย อันนี้ก็ เหมือนกับเป็นเครื่องบ่งบอกว่าจริงๆแล้วถึงแม้เครื่องไม้เครื่องมืออุปกรณ์มันจะทันสมัยก้าวไปสู่ยุคดิจิทัลแล้ว แต่ลักษณะการทำงานของเราเนี่ยก็ มีทั้งหลายรูปแบบทั้งเป็นระบบมือระบบกลไกแล้วก็ระบบอิเล็กทรอนิกส์นั่นก็บ่งบอกเราว่ามันก็ยังมีวิธีการเผยแพร่ที่เป็นแบบธรรมดาธรรมดาที่เราเคยได้ยินมา กับวิธีหนึ่งก็คือเป็นวิธีที่ใช้สื่อสมัยใหม่เข้ามาช่วยอะไรเงี้ยครับ
ค่ะ รบกวนอาจารย์ให้ข้อเสนอเกี่ยวกับการทำขอทุนวิจัยนะคะ หรือว่าเป็นเทคนิคการทำทุนวิจัยค่ะ
การทำงานวิจัยให้ได้รับทุนสนับสนุนใช่ไหมครับ เอ่อจริงๆแล้ว คือมันต้องดูสถานการณ์อะว่าณขณะนี้สถานการณ์ของประเทศไทยอะมีความต้องการเรื่องอะไร นะครับ ถ้าแคบลงมาหน่อยก็คือดูความต้องการของคนที่ให้ทุน หน่วยงานที่ให้ทุน ซึ่งโดยปกติเนี่ยเขาจะกำหนดหัวข้อเรื่องมาละที่เราเรียกว่าเป็นมีธีมอยู่แล้ว ว่าธีมปีเนี้ย ของวชเนี่ยเขาจะให้ทุนวิจัยเรื่องอะไรบ้าง นะครับ แล้วเราก็ไปดูว่าเราจบมาทางด้านไหน เรามีศักยภาพพอที่จะทำหัวข้อไหนได้บ้าง ซึ่งเรื่องที่อาจารย์ทำเนี่ย ก็เป็นเรื่องที่เป็นหัวข้อที่มัน เป็นความอะไรความต้องการอ่ะอยากรู้เหมือนกันว่า ไอแนวคิดที่ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนี่ยซึ่งมีคนยกย่องนับถือว่ามันมีคุณค่ามีประโยชน์ต่อสังคมไทยเนี่ย หน่วยงานหนึ่งหน่วยงานภาครัฐอันหนึ่งเนี่ยซึ่งมีหน้าที่ค่อนข้างเกี่ยวข้องกับประชาชนโดยตรงได้ทำหน้าที่อันนี้อย่างไร อันนี้ก็อาจจะเป็นมูลเหตุที่ที่ให้ทำให้ได้รับเงินสนับสนุนการทำวิจัยครั้งนี้
สำหรับวันนี้นะคะต้องขอขอบคุณนะคะท่านอาจารย์ผู้ช่วยศาสตราจารย์เอกศรีเชลียงนะคะที่ได้ให้ความรู้นะคะที่น่าสนใจแก่พวกเราค่ะ ขอขอบพระคุณค่ะ
ครับด้วยความยินดีครับ